คุณวิเศษของวัตถุมงคลหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อพรหมท่านได้พูดกับคุณพ่อหรือคุณหมอสมสุขคงอุไรในวันหนึ่งต่อหน้าหลายๆคนว่ารูปหล่อขนาดบูชา ห้านิ้วที่ท่านเสกไว้นั้นสามารถคุ้มกันป้องกันภัยได้โดยรอบข้างละเจ็ดหลังคาเรือน ถ้ามีไฟไหม้อัคคีภัยสามารถคุ้มกันไฟได้ข้างละเจ็ดหลังคาเรือนถ้าเป็นพระเครื่องท่านคุ้มภัยได้ในรัศมีเจ็ดวาดังที่กล่าวมาแล้ว หลวงพ่อพรหมท่านจะมั่นใจในพระเครื่องที่ท่านปลุกเสกมากในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงพ่อพรหมได้ไปปลุกเสกวัตถุมงคลที่วัดจันเสนในงานฉลองโบสถ์ตัดลูกนิมิต หลวงพ่อโอดตอนนั้นน่าจะเป็นเจ้าคณะอำเภออยู่เมื่อหลวงพ่อพรหมท่านปลุกเสกเสร็จท่านได้เดินออกมาที่ระเบียงโบสถ์และพูดว่าใครมีปืนเอาออกมายิงข้ามหลังคาโบสถ์สิถ้ายิงออกไม่ต้องเรียกข้าว่าหลวงพ่อพรหมเรียกข้าว่าไอ้พรหมได้เลย ดังนั้นปืนนับสิบกระบอกก็ยิงข้ามหลังคาโบสถ์วัดจันเสนได้ยินแต่เสียงแชะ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 ไม่มีปืนกระบอกไหนดังเลย หลวงพ่อพรหมท่านหัวเราะเจ้าของปืนหันปืนไปทางอื่นแล้วยิงขึ้นฟ้าก็มีแต่เสียงปืนดังลั่นไปหมด คุณพ่อว่าหลวงพ่อพรหมท่านแสดงวิชามหาอุดให้ดูคนแถวบ้านช่องแคและบ้านอื่นๆในอำเภอตาคลีนั้นจะนับถือหลวงพ่อพรหมกันมาก งานประจำปีคนจะมากันหลายพันคนในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่คุณพ่อออกเงินส่วนตัวทำเหรียญแจกทานจำนวน หกพัน เหรียญแจกแค่วันเดียวก็รวมรวม ห้าพัน เหรียญแล้วคิดดูเอาว่าคนมางานต้มยาท่านมากขนาดไหนหลวงพ่อพรหมท่านชอบแจกทานมากผ้าขาวม้าแจกทานท่านที่มีชื่อเสียงมากหลวงพ่อพรหมท่านชอบแจกผ้าขาวม้าคนยากคนจนคนที่ทำไร่ทำนาคุณพ่อถามหลวงพ่อพรหมว่าทำไมหลวงพ่อพรหมถึงชอบแจกผ้าขาวม้า หลวงพ่อพรหมท่านบอกคุณพ่อว่าผ้าขาวม้านั้นใช้ได้สารพัดประโยชน์ทั้งใช้นุ่งอาบน้ำเวลาร้อนเอาโพกหัวคลุมหัวกันแดดได้ใช้ปูนอนก็ได้ และที่สำคัญคือหลวงพ่อพรหมท่านบอกว่าข้าสงสารพวกชาวไร่ชาวนาปีๆมันโดนงูเห่ากัดตายกันมากข้าเลยเสกผ้าขาวม้าเอาไว้แจกพวกมันใช้กันงูกัดได้ ซึ่งก็มีหลายคนเล่าให้คุณพ่อฟังว่าตอนที่ทำไร่อยู่ที่เท้าเหมือนมีอะไรมาโขกดังโป๊กโป๊กพอมองดูเห็นงูเห่า กำลังฉกที่เท้าเขาแต่ปากงูเห่ามันอ้าปากไม่ได้มันเลยฉกอยู่อย่างนั้นเขาเลยเอามีดหวดหญ้าฟันคอมันขาด ที่หัวเขาโพกผ้าขาวม้าแจกทานของหลวงพ่อพรหมที่หัว ซึ่งเรื่องคนที่โดนงูเห่าฉกแต่อ้าปากกัดไม่ได้นี่ชาวไร่ชาวนาหลายคนก็เจอประสบการณ์อย่างนี้เหมือนกัน ทุกคนที่เจอจะมีผ้าขาวม้าแจกทานของหลวงพ่อพรหมกันทุกคน มีบางคนเอาผ้าขาวม้าโพกหัวไว้โดน ยิงปืนก็ยิงไม่ออก บางคนเป็นโจรเอาผ้าขาวม้า หลวงพ่อพรหมโพกคลุมหัวไว้ เข้าปล้นโดนยิง ยังยิงไม่ออกเช่นกัน แต่คุณพ่อว่าไม่สมควร เอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อพรหมไปใช้ในทางไม่ดี คุณพ่อว่าการที่หลวงพ่อพรหมหรือหลวงพ่อองค์อื่นๆ ท่านสร้างปลุกเสกวัตถุมงคลนั้นบางคนที่ไม่เข้าใจ อาจว่าทำให้คนงมงาย แต่คุณพ่อว่าถ้ามองกลับอีกด้านที่หลวงพ่อพรหมท่านทำนี้เป็นการโปรดสัตว์ ลูกศิษย์มีความต้องการท่านก็ทำให้ เมื่อเขาได้ตามที่ต้องการ เขาก็มีความพึงพอใจ คุณพ่อว่าคนเราทั่วๆไปมีความต้องการไม่เหมือนกัน เมื่อเขาต้องการอย่างนี้ ท่านก็ทำให้เท่าที่ท่านทำให้ได้ คนที่ชอบฝึกสมาธิก็ทำของเขาไป คนที่ชอบทำบุญตักบาตร คนนั้นชอบทำบุญกับคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็ทำไป ดังนั้นความชอบคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นคนที่เขาชอบในพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆ อย่าไปว่าไม่ดี อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาสนใจ เข้ามาศึกษาต่อๆไป อาจจะมาสนใจในการฝึกสมาธิเพื่อการหลุดพ้นก็ได้ ความชอบคนเราไม่เหมือนกันครับ คุณพ่อพูดไว้ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ถวายพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ให้รัชกาลที่ห้ากำราบม้าพยศที่ยุโรป หนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดหนัง วลีติดปาก คนเล่นพระ เพราะมีความเชื่อถือความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่อง วัตถุมงคล ของหลวงปู่เอี่ยม แห่งวัดหนังราชวรวิหาร ฝั่งธนบุรี พระปิดตายันยุ่งของท่าน ได้รับความนิยมอย่างมาก รวมทั้งเครื่องราง ไม้ทุย ก็เป็นอีกหนึ่งของศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน รวมทั้งหลวงปู่เอี่ยม ยังเป็นเกจิอาจารย์ ที่รัชกาลที่ห้า ทรงให้ความเคารพนับถือ จนมีเรื่องราว ปาฏิหาริย์เป็นที่เลื่องลือ หลวงปู่เอี่ยม พื้นที่ถิ่นเกิด กำเนิดเป็นชาวบางขุนเทียน ริมคลองบางว้า ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ เดือน สิบเอ็ด ขึ้นแปดค่ำ จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปีมะโรง จัตวาศก ตรงกับวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันส สามร้อยเจ็ดสิบห้า รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นบุตรของนายทองและนางอู่ ครอบครัวประกอบอาชีพทำสวน ตระกูลหลวงปู่เอี่ยมแต่เดิมมีนามสกุลว่าทองอู่ แต่ไปคล้ายกับพระนามเจ้าต่างกรมพระองค์หนึ่ง เมื่อครั้งรัชกาลที่หก พระราชทานนามสกุลจึงได้เปลี่ยนเป็นทองอู และใช้สืบมาจนปัจจุบัน ในวัยเด็ก โยมพ่อโยมแม่ของท่านได้นำท่านมาฝากเรียนหนังสือที่สำนักหลวงปู่รอด อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนังอายุ สิบเอ็ด ปี ได้เริ่มศึกษาพระปริยัติธรรม และต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่วัดเลียบ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เมื่อท่านมีอายุครบ ยี่สิบสอง ปี ได้เข้าอุปสมบท ณ พัทธสีมา วัดราชโอรสาราม หรือวัดจอมทอง ฉายา สุวรรณสโร มีพระสุธรรมเทพเถระ เกิดเป็นพระอุปัชฌาย์พระธรรมเจดีย์หรือจีน กับพระภาวนาโกศลเถรหรือรอด เป็นคู่กรรมวาจาจารย์ เมื่ออุปสมบทแล้วหลวงปู่เอี่ยมได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดนางนอง ท่านก็ได้เจริญรอยตามหลวงปู่รอด วัดโคนอนมาตลอดเวลา และได้ศึกษาวิปัสสนากรรมธุระ ท่านอยู่รับใช้หลวงปู่รอดจนมรณภาพ จึงได้รับนิมนต์จากชาวบ้านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดหนัง เนื่องจากในขณะนั้นวัดหนังไม่มีผู้ดูแล ท่านจึงได้รับพระราชทานสัญญาบัตรเป็นพระครู ศิลคุณธราจารย์ ไปอยู่วัดหนังมี นิตยภัตราคาเดือนละสองตำลึง ต่อมาวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง จึงได้รับพระราชทานสัญญาบัตรเลื่อนเป็นพระภาวนาโกศลเถระที่พระราชาคณะมีนิตยภัตราคาเดือนละสามตำลึง ชื่อเสียงของหลวงปู่เอี่ยมได้เป็นที่พูดถึงมาจนถึงปัจจุบันนั้นมาจากเหตุการณ์ ขณะที่รัชกาลที่ห้าต้องเสด็จประพาสยุโรป จึงได้มาปรึกษาหลวงปู่เอี่ยม ท่านก็ได้ทำนายไว้ว่า พระองค์ท่านจะบรรลุผลสำเร็จพระบรมราโชบายทุกประการ แต่จะต้องประสบกับสัตว์ที่ดุร้ายในยุโรป และท่านจะต้องทรงขี่มัน หลวงปู่ท่านได้มอบพระคาถาเสกหญ้าให้ม้ากิน และมอบยันมงกุฎพระพุทธเจ้าให้กับพระพุทธเจ้าหลวง และจะปกป้องคุ้มครองพระองค์ท่านให้ทรงปลอดภัย และคาถาดังกล่าวก็คือคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า และสุดท้าย ฝ่ายฝรั่งก็ยอมศิโรราบในที่สุด เพราะรัชกาลที่ห้าทรงเสกหญ้าให้ม้ากิน และบังคับม้าตัวนั้นได้ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโสวิเศเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ สำหรับการสร้างพระปิดตาเนื้อสำริดซึ่งประมาณการกันว่าท่านคงได้สร้างตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนที่ท่านได้มาครองที่วัดหนังแล้ว และเมื่อคราวบูรณะเขื่อนที่หน้าวัดหนัง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ก็มีการเทพระชัยวัดและพระปิดตาเนื้อสำริดเพื่อสัมมนาคุณแก่ผู้บริจาคเงินช่วยเหลือในครั้งนั้นด้วย หลวงปู่เอี่ยมถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า สิริอายุ เก้าสิบสาม ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ครองวัดหนังนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี แคล้วคลาดอมเหรียญหลวงพ่อชินวัดท่าขามเพชรบุรี ไฟดูดจมน้ำนับชั่วโมงรอดปาฏิหาริย์ หลวงพ่อชินหรือพระอธิการชินเดิมชื่อชินนามสกุลบุญงาม เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ที่ตำบลหนองตาพด อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เมื่ออายุครบบวชหลวงพ่อชินได้เข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ นับพัทธสีมา วัดตโนดหลวงโดยมีพระครูพินิจสุตคุณหรือทองสุข วัดตโนดหลวงเป็นพระอุปัชฌาย์ส่วนพระกรรมวาจาจารย์และพระอนุสาวนาจารย์ไม่ปรากฏหลักฐานบันทึกไว้ ท่านได้ศึกษาพระธรรม ประกอบกับศึกษาด้านวิปัสสนาธุระและพระไสยเวทจากหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง ซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ของท่านเอง ต่อมาหลวงพ่อชินได้เสียสละอุทิศตนให้กับร่มกาสาวพักตร์โดยการช่วยเหลือมวลมนุษย์ ชาวบ้านและผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ตกระกำลำบาก ผู้ใดที่เดือดร้อนมาขอพึ่งบารมีของหลวงพ่อชิน ไม่มีที่จะไม่ได้รับความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พัก อาหารการกิน เจ็บไข้ได้ป่วย หลวงพ่อชินได้บรรเทาทุกข์ให้กับผู้ที่มาขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะยากดีมีจน หลวงพ่อชินให้ความช่วยเหลือเสมอภาคกันตลอด หลวงพ่อชินท่านไม่เคยขัดเขิน จึงเป็นที่เคารพนับถือศรัทธาเลื่อมใสของชาวอำเภอท่ายางเป็นอย่างยิ่ง ชาวอำเภอท่ายางส่วนใหญ่บอกกันเป็นเสียงเดียวว่าสมกับเป็นหน่อเนื้อนาบุญขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแท้ อิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ท่านได้รับการกล่าวขานถึงวันนี้โดยลุงล้อมมากรุ่ง หนึ่งในลูกศิษย์เล่าว่าช่วงที่หลวงพ่อชินมาอยู่ที่วัดท่าขามใหม่ๆเกิดโรคฝีดาษระบาดหนักในหมู่บ้านท่าขามท่าต้นโพ และวังขุนด่านมีชาวบ้านป่วยโรคนี้กันมากแต่หลวงพ่อชินรักษาหายขาดทุกคน ด้วยการลงคาถาที่เล็บมือและท่านเคยช่วยชีวิตหมอบ่ายหมอแผนโบราณอยู่หลังโรงเรียนบ้านท่าลาว สมัยเด็กถูกสุนัขบ้ากัดเกิดนึกถึงหลวงพ่อชินท่านก็มาช่วยถึงบ้านท่ามกลางความงุนงงของญาติพี่น้องว่าหลวงพ่อรู้ได้อย่างไร ท่านบอกว่าถ้าสุนัขตายมึงรอดถ้าสุนัขรอดมึงตายจากนั้นท่านก็ท่องคาถาเป่าที่แผลภายหลังสุนัขบ้าตายหมอบ่ายรอดชีวิตซึ่งต่อมาทั้งลุงบ่ายและลุงล้อมล้วนมีอายุยืนเกือบร้อยปีทั้งสองคน นางบัวเผื่อน เล่าว่าสมัยก่อนแม่เป็นฝีที่นมปวดมากไปหาหลวงพ่อชินที่วัดท่านเอามีดหมอกรีด เบาๆฝีแตกหนองทะลักหายปวดและแผลก็หายไปสุดอัศจรรย์ นายสนออยู่ฉิมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนกลับจากฟังพระสวดศพที่วัดเขากระจิวเพื่อนเมาขี่รถพุ่งประสานงารถพ่วงสิบแปดล้อตายคาที่ส่วนนายสนอสลบเหมือดถูกส่งโรงพยาบาลไม่เป็นอะไรเลยพอฟื้นแพทย์ให้กลับบ้านได้ ในคอห้อยเหรียญหลวงพ่อชินรุ่นแรกองค์เดียว นายตุ่นสาแก้วอยู่บ้านวังขุนด่านไปช็อตปลากับพวกในแม่น้ำเพชรบุรีไฟฟ้ารั่วดูดจมน้ำนานเป็นชั่วโมงเพื่อนไปเห็นช่วยขึ้นฝั่งรอดตายเหลือเชื่อเจ้าตัวเล่าว่าตอนนั้นระลึกถึงหลวงพ่อชินรู้สึกเหมือนอมเหรียญหลวงพ่อชิน รุ่นแรกไว้ในปากและหายใจในน้ำได้อย่างน่าอัศจรรย์ไม่เช่นนั้นคงตายไปแล้ว นายทองเพียรรังวัดอยู่บ้านต้นโพไปห้ามวัยรุ่นตีกันที่โรงเรียนวัดท่าขามถูกจ่อยิงด้วยปืนสิบเอ็ดมมถึงสองกระบอกแต่ปืนขัดลำกล้องยิงไม่ออกในคอครองรูปหล่อหลวงพ่อชินเพียงองค์เดียวเท่านั้น ด้วยความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์นี้ทำให้วัดเกษมสุทธารามหรือวัดท่าขามอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีโด่งดังและเป็นที่รู้จักของคนในท้องถิ่นและใกล้เคียงชาวบ้านมักไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อชินเป็นประจำ ต่อมาได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดท่าขามอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีอันหนึ่งลูกศิษย์คนหนึ่งชาวอำเภอท่ายาง รู้ดีว่าหลวงพ่อชินได้ศึกษาวิชาพุทธาคม และไสยเวทกับหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง หลวงพ่อชินเคยบอกกับศิษย์คนนี้ว่า เราจะนั่งสมาธิห้ามใครรบกวน ถ้าภายในสามวันโดยประมาณ หากมีธุระจำเป็นหรือนานกว่าสามวัน ให้เข้าไปจับที่ปลายหัวแม่เท้า ท่านถึงจะออกฌานได้ แต่มีเรื่องรู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อมีลูกศิษย์คนหนึ่งสังเกตการนั่งสมาธิของหลวงพ่อชินแล้ว ทำไมยังไม่ออกจากสมาธิเสียที ครบสามวันแล้ว เข้าวันที่สี่ จึงได้เข้าไปดูหลวงพ่อชินในกุฏิ ด้วยความเป็นห่วงทันใดนั้นลูกศิษย์คนนี้ลืมการสั่งของหลวงพ่อชินว่า เราจะนั่งสมาธิห้ามใครรบกวน ถ้าภายในสามวันโดยประมาณ หากมีธุระจำเป็น หรือนานกว่าสามวัน ให้เข้าไปจับที่ปลายหัวแม่เท้า ท่านถึงจะออกฌานได้ แต่ลูกศิษย์คนนี้ได้ไปเขย่าตัวหลวงพ่อชิน พร้อมทั้งเรียกชื่อท่าน เมื่อเขย่าตัวเรียกได้สักพักก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้แต่อย่างไร บรรดาลูกศิษย์คนอื่นๆ ต่างเข้ามาดูปรากฏว่าหลวงพ่อชินท่านได้ละสังขารในท่านั่งสมาธิไปเสียแล้ว ยังนำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจ แก่ชาวอำเภอท่ายางยิ่ง บางก็กล่าวโทษกับศิษย์คนนี้ที่ขัดคำสั่งของหลวงพ่อ บางก็ว่าท่านหมดอายุขัยโดยตามกฎแห่ง